โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมบังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นเวลาหกทุ่มกว่าๆนะครับ ก็มีกิจกรรมอัปเดตกันมาอีกเช่นเคยนะครับผมเรียกได้ว่า มาพร้อมกันแบบรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมเติมครบของคืนนี้กันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของกิจกรรมเติมครบนั่นเองนะครับ เป็น skin สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเองนะครับผม ชื่อว่าเดดกิเนาะเป็นมังกรเนาะ นี่ฮะเป็น skin ตัวมังกรเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเติมให้ทุกคนดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพี่จะเติมเพชรเข้าประมาณห้าร้อยนะครับ จริงๆแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ได้แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ทำการเติมสักห้าร้อยบาท เนี่ยฮะ เนี่ยเราก็ได้ skin สัตว์เลี้ยงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมอื่นๆกันบ้างนะครับผม เนี่ยฮะก็จะมีกิจกรรมในส่วนของชุดอ่า ทีมนักสำรวจเนาะของมิกาสะนั่นเองนะครับผมก็เข้ามาขายยาวนะครับผมตั้งแต่วันที่สิบสี่ จนถึงวันที่เก้าเมษายนเลยนะครับตั้งแต่สิบสี่ตั้งแต่วันนี้เนาะน่าอีกนานเลยนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นของแรกันด้วยนะครับผมแต่ว่า เรายังไม่ได้ยังไม่ได้มาซื้อเจ้าชุดนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเองก็เข้าคืนนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่หน้าสุ่มกันเลยครับเนี่ยฮะก็เป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงเดดกินั่นเองนะครับผมก็เป็นตู้สุ่มเนาะก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นด้วยเนาะ แล้วก็พี่ก็น่าจะ คาดได้ว่าเออมันน่าจะได้ซ้ำนะทุกคน มีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงอื่นซ้ำด้วยถึงเราจะมีแล้วก็ช่างนะครับผม นี่ฮะมันก็จะมีแบบแพ็คแล้วก็มีแบบตัวเดียวด้วยนะอย่างเงี้ยฮะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยฮะตอนนี้ลัคกี้ศูนย์นะครับ สุ่มสองร้อยห้าสิบเพชรต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันเลยฮะไปฮะ อืมกล่องแบบนี้ไม่ได้ชัวร์ เฮ้ยมันมีโทเค็นให้เราแลกด้วยเหรอเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแลกโทเค็นด้วยดีกว่า โอเค มันมีโทเค็นให้เราแลกด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะให้แลกสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า โอเคทุกคนพี่ก็ไปดูเจ้าโทเค็นมาแล้วนะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันแลกตรงไหนอะทุกคน เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพี่หาละมันไม่เจอนะเนี่ย มันแลกตรงไหนอะครับทุกคน พี่ไม่รู้เลยอะครับ เนี่ยมันไม่มีขึ้นให้แลกอะทุกคนแล้วก็ ตรงคำว่าแลกไอเทมเองก็ไม่มีให้แลกเหมือนกันนะเห็นไหม คือมันให้แลกตรงไหนอะทุกคน แล้วเอาโทเค็นมาทำอะไรอะ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคน พี่ก็งงไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยฮะ ไปฮะเฮ้ยกล่องทองนะได้ ได้แน่ๆ ต้องมาแหละ เอ้า อ้า กล่องทองไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่เหรอ ไอ้เนี่ยนะ กล่องทองเพื่ออะไร เพื่ออะไรกันครับเนี่ย สัตว์เลี้ยงอ่ะ โทเค็นก็ไม่แบบ โอ้ไม่รู้จะเอาไปแลกอะไรอ่ะ โทเค็นอ่ะ มันไม่ขึ้นให้เลยอ่ะทุกคน ทำไมไม่มีให้แลกโทเค็นอ่ะ มากล่องทองอีกแล้ว เฮ้ย เราได้ skin มานะ skin หรือเปล่า เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาเลข lucky รีด้วย เมื่อกี้มัน มันได้หรือเปล่า ได้เป็นแพ็คมา เอ้ย ได้เป็นแพ็คแล้วทุกคน โอ้ ได้มาสองอันเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ หมดไปเจ็ดร้อยห้าสิบเพชร แต่ว่า ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคน อ่ะ เปิดเลยละกัน โอเค อัน อัน อันนี้มาทำไมอ่ะ เก็บไว้แล้วกันนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงเดดกินั่นเองนะครับผม ก็ skill ง่ายๆเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราอัพเป็นสูงสุดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาพูดถึง skill เนาะ นะ เอาต่อฮะ อัพไป อาหารเหลือเฟือมาก อาหารโคตรเหลือทุกคน ชิวเลย อัพเต็มแบบชิวๆเลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ของมันเนาะ โอเค เนี่ยฮะ เราก็ใส่อันนี้ไปแล้วกันทุกคน นี่ท่าอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ อ่ะ ท่าอะไรเนี่ย มันคือท่าอะไรทุกคน <laughs> คือท่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เลย โอเค เรามาดูที่ skill กันบ้างครับ skill ของเดดกินี่เป็นคู่หู เดดกิจะมองเห็นสี่สี่ศัตรูที่กำลังใช้กล่องพยาบาลในระยะ สามสิบ เมตรเป็นเวลา ห้า วิ ก็คืออารมณ์ประมาณว่า ไอตัวคู่หูเนี่ย มันจะมองเห็นคนที่กำลังจะพันยาอยู่ภายในระยะ สามสิบ เมตรนะครับผมเวลา ห้า วิ คือถ้าสมมติว่ามีศัตรูที่เรายิงเจ็บแล้วเนี่ย แล้วมันไปแอบพันยาเนี่ย เราก็จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับ แต่ว่าระยะมันมีแค่ สามสิบ เมตรนะครับ เราก็ได้แค่ สี่ ตัวนะครับ ได้แค่ ห้า วิด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ พี่หมดไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชร แต่อย่างเดียวที่พี่ไม่เข้าใจเลยเจียกรรมนี้ทุกคน คือไอ้โทเค็นเนี่ยมันเอามาทำอะไรครับ มันน่าจะเอามาแลกไอ้ skin ตัวละครแหละ แต่เหมือนว่า จี เอ็ม ไม่ได้เอามาด้วยอ่ะ เหมือนพี่แบบ จริงๆ ถ้าเผื่อเอาโทเค็นไปแลกพี่ก็อาจจะไม่เกลือก็ได้ทุกคน เอาจริงๆเลยนะ ก็อาจจะประมาณนี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ต้องจากลาไปแล้วนะครับผมฝันดีนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย